จะขายนะขาย
นี่นะครับพ่อจะพามาเบิ่งเพิ่นกำลังต่อรองราคางัวนะครับ
ขายแล้ว39เนี่ย
ครับ
เอาไหมหัวหน้า
เออ 9,000เอารถเราให้ดีด้วยล่ะ
ครับ
เราให้ดีด้วยล่ะ
ผมรถให้ดีนะรถผม
เอาไปก็ที่ถึงอย่างเจ้า
แม่ครับ
ตั้งราคาไว้หลายปานใดครับนี่
ตั้ง41ครับ
ตั้งไว้41เนาะครับ
ครับผม
เป็นงัวหยังครับนี่
ว่า ลูกกัน ชีไว้
ลูก CY
ครับผม
ลูก CY096 บ่ครับนี่
ครับผม
โอ้
เพราะว่าบ่ได้บ่ผมขาด เอาเท่าผมขอให้ผมไปครับผมไม่ได้บ่ได้ครับ
เชียวเท่าใดเท่าให้ตามยัง
39ครับ
ผมก็ซื้อเขา
พันเดียว
พันเดียวครับ
ครับ
ซื้อหรือตัวท่านเขา
ครับผมไม่ได้เข้าร้านผมเลย
ครับ
โอ้ผมเราผมเนี่ยครับผมมาสองเดียว
นี่นะครับเพิ่นกำลังซื้อขายงัวนะครับ
เขาตลาดครับ
ตกลงกันที่39นะครับ จักสิได้บ่ได้นะครับ
วันนี้ครับ
เบิ่งกันไปน้ำกันนะครับ พี่น้อง
ผมขับรถขึ้นครับเนี่ย
บ่แม่นมือวาน
ไม่อยากมารถผมนี่บ้านเนี่ยผมมาบ้านเนี่ยไม่คนใกล้ๆเนี่ยจะได้
นี่นะครับ39,000ลูกของ CY096 นะครับ เป็นกำลังต่อรองกันอยู่38 39นี่แหละครับ
เราก็ขอเขากันล่ะให้เราขอแน่ เนี่ย ที่ว่าอะไรนาย น้องคุณแน่ ตอนนั้นเศรษฐีใหญ่เด่นของคนหมด ไปบัดท้าย
ตกลง
มานี่มานี่สิพาไป
ครับพ่อตกลงราคาเท่าไหร่ครับนี่ โอ้ ครับ ตกลงกันได้เรียบร้อยแล้วนะครับ 38,500 บาทนะครับ ลูกของ CY096 นะครับ พี่น้อง ครับ
รอได้เนาะ
ครับอยู่ตลาดนัดศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ
ก็ตัวนี้คือ
แล้วตัวเดียวก็ดึงยากอยู่
กับผมก็จะจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจวิทย์ ภูดินน้ำนะครับ นี่นะครับการซื้อขายงัวเดี๋ยวนี้นะครับ